เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อสู้กันเลย
พิษณุโลกปะทะยโสธร
น่าทั้งสองทีม
อ่ามาเจอกับผู้กล้าทั้งหกท่านเลยครับสองจังหวัด
เชิญครับ
คงยังจำกันได้ดีเพราะว่านี่เป็นแชมป์ฤดูกาลที่แล้วล่าสุดเลยนะฮะพิษณุโลกนี่นะฮะแข็งแรงขาเกี่ยวกระทิง
ล่าสุดล่าสุด ล่าสุดล่าสุด แต่ทางด้านยโสธรก็คือ
จำได้หลายคนครูจูน
ได้อยู่แล้วเพราะว่าผ่านมาทั้งการขี่วัวกระทิงอะไรต่างๆเยอะแยะใช่ไหมล่ะ
นะฮะน้องแมกนัมหลังจากเป็นแชมป์เป็นไงบ้างครับ
โอ้เดินตลงตลาดเนี่ย
เดินไปไหนเป็นไง
สาวกรี๊ดครับ
แม่ค้าลอง ลองกรี๊ดเลย
ครับ
เพราะว่าเรารอ
รถชนกัน
รถชนนะฮะ ตลกนะคนนี้คนนี้ตลกมาก
ไอ้ฝั่งนั้นไม่เท่าไหร่ครับฝั่งผมครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะไม่ใช่ตอกแตกครับน้องอ้ำของผม
ฮะ ทำไม
ขึ้นฤดูกาลใหม่กลายเป็นอย่างนี้ไปซะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้อง
ตกใจครับได้แชมป์
คนนี้ป่ะที่ที่กางเกงหลุดอ่ะ
ตกใจได้แชมป์ฮะ
กางเกงหลุดใช่คนนี้ป่ะ
วิ่งไปกางเกงหลุดไปครับ
เป็นนักร้องยามมีงานเลี้ยงมีโทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมอง ขึ้นเวทีบ่อยซะจนของกางเกงจะหลุดบางเพลงร้องแล้วเพอเต้นก็มี
อ่าโอเคส่วนน้องแพรของเราก็โอเคขายาวเหมือนเดิม
อ่ะ ครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ตอนนี้ไปดูก่อนว่าทั้งสองจังหวัดนั้นถ้าหากไปถึงรอบสุดท้ายแล้วจะไปพัฒนาส่วนไหนของจังหวัดบ้างครับ
ใช่ใช่ ยโสธรครับ
ครับสวัสดีครับผมณัฐพลนาคสุข สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรสำหรับเงินที่ได้รับมาจะนำไปซ่อมแซมปรับปรุงโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรครับ ยโสธรเมืองบังไฟโกสู่เต็มร้อย
ผู้ชนะจังหวัดพิษณุโลกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทองม้วนพันธุรีค่ะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแข ถ้าเราชนะเลิศครั้งนี้นะคะ เราจะนำเงินรางวัลไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กผู้ยากไร้ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จังหวัดพิษณุโลกสู้สุดตัว
มีแผ่นป้ายอยู่ แปด แผ่นป้ายครับ สบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี ครับ Oriental Princess D Cash ลูกชิ้นเนื้อโกลเด้นนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอรีเอ ซี พี และนกเหยี่ยวฟอลคอนครับ
ทางฝั่งยโสธรนะครับ เริ่มจากแผ่นป้ายแรกนะครับเป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater แปรงสีฟันซอ Attack Easy ยาสตรีเพนภาค แว่น Beautiful ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน และโรซ่าครับ
รอบประชันดวลเพลงคู่แรก ทีมพิษณุโลกเลือกป้ายฟอลคอนเจอครูจูน ทีมยโสธรเลือกป้ายซาตินเจอน้องแพรวครับ
ทำไมหน้าเป็นเหมือนไม่มั่นใจเลยอ่ะ
ไอ้อันนี้เขาเขาอ่อยไว้เขาอย่างนี้ทุกครั้งอย่างนี้ทุกครั้ง
นี่ดูหน้า นักเรียนดูหน้าครูเวลาจะทำการต่อสู้หน้าต้องเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า เดี๋ยว น้องแพรวเคยอยู่บนวัวนานที่สุดเท่าไหร่ตอนนั้น
หกสิบแปดวิค่ะ
หกสิบกว่าวินะ
ถ้าแม่ปอเตอร์มามีไผ่เกี่ยว อยู่ตัวคนเดียว ตึงแต่งตึงยองหลังอู
ไหวไหมครูหกสิบแปดวิ
เออ
โอ้สบายเลยค่ะเราได้สี่สิบสามตอนนั้นค่ะ
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มเดอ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 ดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภา
ดูเพลงกันนะ แวมโอ้ สุดฤทธิ์สุดเดชนะนะอะไรต้นหอมร้องสิพี่อยากฟัง
อ่าโอเค
เอาเสียงใหม่เลยป่ะ
ไม่ต้องเสียงใหม่เสียงมึงนี่แหละ เอาดนตรี
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำไว้ใจ ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ว่าคนไว้ใจกับตายกับเสียคน
เฮ้ยเฮ้ยแอดดี้
ว่า
โหไม่น่าเชื่อ เจ้าที่นี่นี่ยังไม่ชอบเลยอ่ะเจ้าที่
เอาอย่างพี่
อ้าวน้องแพรวก่อน
เอาครูจูนมามารอทางนี้ครับ
ไปน้องแพรวขึ้นประจำที่
ฝั่งนี้ขายาวนะคนจังหวัด
มามา
พร้อมค่ะ
สุดฤทธิ์สุดเดชดนตรีมา
ตอบตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจไม่ตายก็เสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป เป็นคนดี
ระวังจังหวะดูจังหวะเราด้วย
เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองลองคิดดู
แม่ลงเหมือนยูโด
โอเค ปลิวมาเพราะว่าผอมไงเธอผอมไงทำไปทั้งสิ้นนะครับห้าสิบเก้าวินาทีครับโอเค โอเคนะโอเคนะอ่ะกลับไปเอารองเท้าก่อนได้
เอาล่ะต่อไปเป็นครูจุนนะครับเก็บรองเท้าไป
ต่อไปครูจูนพร้อมแล้วขึ้นได้เลยนะฮะครูจูนเคยทำไปได้
โอ้ลีลาลีลา
ทั้งสิ้นสี่สิบสามวินาทีล้ำขึ้นไปก่อนเลย โถ วับอ่า
โอเคครูห้าสิบเก้าวินะ พร้อมแล้วสุดฤทธิ์สุดเดชดนตรี
ตอบตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ช้ำใจ ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจให้ตายเกือบเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด แต่ใครจะคิดว่าเธอจะทำท่า คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดีนึกว่า
เวียนหัวนะ
ครู ไหวไหมครู
เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว
พี่กิ๊ก คะแนนลีลาไหมแกอยู่ข้างๆม้าตลอด
อยู่ข้างตลอดเลยเอาขาเกาะไว้แล้วก็เอาแขนนี่หนีบหลังเข้ามา
พยายามจะหนีบค่ะแต่ว่าตัวเล็กแล้วหนีบไม่ถึง
อ่าแต่ทำได้ดีกว่าครั้งก่อนครูครั้งก่อนสี่สิบสามใช่ไหมครั้งนี้ทำไปทั้งสิ้นนะครับสี่สิบหกวินาทีครับ
คู่แรกทีมพิษณุโลกเก็บคะแนนขึ้นนำไปก่อน คู่ที่สองทีมยโสธรเลือกป้าย Attack Easy เจอต๊อกแต๊กทีมพิษณุโลกเลือกป้าย D-Cash เจอแมกนัมครับ
นี่
ต๊อกแต๊กเจอแมกนัมนะฮะ
เจอของดีเมืองยโสหน่อยนี่ นี่นี่นี่ <laughs> สมจิตเลยนะ
แมกนัมเนี่ยนะครับที่วัวได้อย่าให้ร้องเพลง
<laughs>
สู้ไว้เฮ้ยสู้ไว้เอ้คุณจุนไว้
โลกต้องเธอเป็นของใคร
เฮ้ยตอกแตกตอกแตกเขาร้องเพลงดีนะแต่เขาร้องเพลงดี
ตอกแตกขี่วัวดีแต่วิ่งสะเงาะสะแงะไปหน่อย
วิ่ง วิ่งสงอสงแงอะไรร้อยกว่า
ทำไมเธอว่าเป็น ใครใครใจทนไม่ไหวแล้ว
วิ่งร้อยสามสิบวินะ
แล้วพอจบเป็นไงพอจบ
โอ้โหขาหมดแรงนี่ นั่งอย่างนี้เลยนั่งอยู่อย่างนี้
นั่งพับเพียบเลยพี่
ตกแต่ทำไมไม่ยืนไม่ไหวแล้ว
อ้าวกรรมการเพลงอะไรครับ
มาดูเพลงหน่อยฮะดูเพลงหน่อย โอ้
ดวงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายนำชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองโอ้ชีวิต
สมจิต เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  สมจิตเนี่ยโอเคอะไร เมื่อกี้มันอีกแล้วอันนี้คือแบบไอ้
สาวกคาราบาว
แต่ว่าอันเนี้ยโดนกว่านะ
สาวกจริงๆเลย อ๋อนี่โดนกว่าเหรอ
ครับผม
อ๋อโอเค
อ่ะใครร้องก่อน
คนล่าฝันนะแมงน้ำก่อนดิแมงน้ำร้องได้แน่นะ
เราก่อนเราก่อนไหมครับ
ได้ครับผมแฟนพันธุ์แท้คาราบาวครับ
อ่าโอเค
ที่บ้านแผ่นคาราบาวสูงเท่านี้
จากจากล่างมาเหรอ
วางไว้หลังตู้เย็น
เอามา
ไป
มาไหมครับ
แม็กเราก่อน
ตลกนัก
วับ นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง หัวอยู่นี่
คือ
โอเคพร้อมดนตรีมา
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
เก่งมากโอเค
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ไกลจะละมันให้อยู่มือ
ยาวไปยาวไป แล้วดีแล้ว
คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสด
ดีมากดีมาก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวดีมาก
สวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่าง
พี่รู้น้องมึง
ชีวิตผมไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้
พี่อยากจะบอกแม็กนะว่าในชีวิตเนี่ยมึงจะต้องเจออะไรที่แปลกประหลาดอีกเยอะเลยล่ะ ลงมา เดี๋ยวนะ นี่นี่เห็นเป็นต้นไม้ด้วยไง โดดเกาะเป็นลูกลิงเลย
ทำไปทั้งหมดหกสิบสี่วินาทีครับ
โอเค โอเค
อยู่ที่ตอกแตกแล้ว
มา
ตอกแตกเชิญ
ตอกแตก อ่าดูการขึ้นครับเน่เน่เน่ พร้อมดนตรีมา
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย
เสียงดี
พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสียงเป็นเสียงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เคยเห็นอึ่งชโยไหมครับ ตกลงมานอนแผ่เป็นอึ่งชโยเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นผิดฟอร์มมาก
พลิกล็อกอ่ะพลิกล็อก พลิกล็อกเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
มันหลุดเองเหรอขามัน
หลุดขามันหลุดขามันหลุดขามันหลุดที่ว่าเพราะว่าผมทรงใหม่รู้เปล่า
ไม่เอาขาเกี่ยวอ่ะเทคนิคเดิมไปไหนอ่ะ พอเป๋แล้วมันไม่ดีอ่ะไม่
ไม่ไปไถ balance ออกนะไถ balance ออก
เสียสมดุลเลย
ใช่เสียสมดุลคือแต่ก่อนไปทรงกระดาข้อเพราะมันมันไม่เหวี่ยงไงอันนี้มันหัวเหวี่ยงไปไง
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ตอกแตกทำไปเพียงสี่สิบสองวินาทีครับ
ครับ อ่ะไป
คู่ที่สองทีมยโสธรตีเสมอเป็นสิบคะแนนเท่ากัน
ตัดสินที่คนสุดท้าย
คนสุดท้ายโอ้โหโก้ด้วยฝั่งนี้อ้ำโอ้โหเอาละครับโก้กับอ้ำอ้ำพระเอกลิเกของเรา
มาเลยมาเลยคนสุดท้ายโอ้โหได้เปรียบเว้ยเฮ้ย โก้กับอ้ำ อ้ำกางเกงใหม่ด้วยโก้กางเกงเก่า
ตัวเดิมฮะตัวตัวแชมป์ฮะตัวแชมป์
อ่าตัวเดิมตัวแชมป์เลยใช่ไหมเอาละเว้ย
ตัวแชมป์ตัวแชมป์
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใด
เอามาดูเพลงกัน
ใครก่อน
เพลงนี้หนูร้องได้
ครับ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็กซ์ วาย แซด แล้วน่ะ
นี่ผมก็จักรพันธ์
เอา ก็ไม่ได้มา cover ใหม่เหรอคะ
นี่สบายดีกันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เหรอ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออ้าวโก้ก่อนนะพี่นะ
สบายดีกันหรือเปล่าโก้ก่อนโก้ก่อนไปโก้
โก้มา
แวบอ่า
สบายดีหรือเปล่าโก้
สบายดีครับ
อ้าวพร้อมแล้วดนตรีมา
ขอเสียงที่สองคนหน่อยครับ สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างหายไปไม่อาจเจอหน้าตากลับมาแล้วมาเจอกัน
ยาวไปยาวไป
อยากเห็นตัวอยากเจออยู่ทุกวัน
มาเชียร์ใกล้ๆ
ฝันอยู่ทุกคืนไม่สางสาว ก็ห่วงอยู่ว่าเป็นเช่นไร สุขทุกข์อะไรหรือเปล่ามีข่าวข่าวเรามาให้ฟังกันหน่อย สบายดีกันหรือเปล่า
ยาวไปยาวไป
สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า
อย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งมึน
ห่างเสียนานที่เราไม่ได้เจอ
อ่า ทนหน่อยทนหน่อย
เธอยังสวยสะดุดตา แต
ทนหน่อยทนห่น่อย
ว่ามองยิ่งมองยิ่งชื่นตา
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ดูดีเหมือนเคยเหมือนวันนั้น
เออไกล
ก็อย่างหนึ่งที่ยังค้างใจ อย่าว่าอะไรละกัน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคโอเค โอเคใช้ได้ใช้ได้ถือว่านานถือว่านาน
อะไรฮะ เก่งนะใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้
ถือว่านานถือว่านาน
อ้าวคุณโก้จากยโสธร
ทำไปทั้งหมดเจ็ดสิบสามวินาทีครับ
โอเคครับ ไปพักก่อน
อามาอ้ำ
อ้ำขึ้นเลย
มาเลยอ้ำ
สู้เบาอ่าสู้ๆหน่อยนะ มาอ้ำขึ้นเลย พร้อมดนตรีมา
สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างหายไปไม่ได้เจอหน้าตากลับมาแล้วมาเจอกัน อยากเห็นตัวอยากเจออยู่ทุกวันฝันอยู่ทุกคืนไม่สร้างเศร้า ก็ห่วงอยู่ว่าเป็นเช่นไร สุขทุกข์อะไรหรือเปล่ามีข่าวคราวเล่ามาให้ฟังกันหน่อย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างเสียนานที่เราไม่ได้เจอเธอ เธอ เธอ
พยายามแล้ว เสียง อะไรอันสุดท้ายนะร้องว่าอะไรนะ
เธอ เฮ้ยเฮ้ย
โอเคสำหรับคุณอ้ำนะจากพิษโลกนะครับทำไปทั้งสิ้นห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ
สรุปคะแนนช่วงแรกทีมพิษณุโลกขึ้นนำไปก่อน ยี่สิบต่อสิบ คะแนนครับ
เดี๋ยวเรามาฟัง
โอ้นี่คัดท้ายด้วยเด็กสองคนเลยนะฮะ
ปาล์มอายุไหนลูก
สิบสี่
สิบสี่ดรีมสิบห้า
ดีม สิบห้าโอ้โห
ดรีมสิบห้านะฮะเด็กๆนะครับแต่ว่าเสียงนี่ทรงพลังกันเหลือเกิน
ครับ
เดี๋ยวให้ร้องในเพลงเดียวกันเลยดนตรีมาครับ
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอให้คุยได้เพลิดเพลิน
ก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งอ้อยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
อ่าช่วงหน้า
เสียงดีทั้งคู่
ครับครับช่วงหน้าเราไปฟัง
ใครร้องก่อนครับน้องปาล์มยโสธรคะแนนนำอยู่สิบคะแนนช่วงหน้ามาฟังเพลงจากน้องปาล์มกันครับ
อายโสธร ครับ
หนุ่มทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง
แต่วันนี้ด้วยปัญหาที่เขามีและสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ
ใจสา
ครับ
ดูนิ่งๆ แต่พอร้องเพลงนี่พลังมามากเลย น้องปรามเนี่ยถ้าเปรียบแล้วก็ยังเป็นมดอยู่นะ มดตัวน้อยตัวนิด เหียไซไซเจีย เหียอู่ลักตัวสิหอฮะ ก็